การแสดงอารมณ์เป็นครั้งแรก เรียกว่ามูฟออนจากรักครั้งเก่าแบบไม่เหลือเยื่อใยแล้วจริงๆ และเป็นโยเกิร์ตคนใหม่ที่เห็นคุณค่าในตัวเองอย่างเต็มภาคภูมิ สำหรับแม่สาวป้ายแดงสุด strong โยเกิร์ตที่ก่อนหน้านี้ตัดสินใจจะรดปากกาเซ็นใบหย่ากับอดรตาสามีอย่างพิธีกรและดีเจชื่อดัง พีเค ปิยะวัฒน์หลังฝ่ายชายยอมรับมีโลกสองใบ ซึ่งว่ากันว่าคือนางแบบสาวเวียดนาม โจลี่เหงียน แต่พีเคและโจลี่สานสัมพันธ์กันได้ไม่นาน ก็มีอันให้ต้องแยกย้ายกันไป เพราะเจอดราม่าทัวร์ลงแบบฉ่ำ หยุดพักใจไม่นานก็มีภาพหลุดพีเคควงสาวลูกครึ่งคนใหม่ไปกินข้าวที่พัทยาและเดินห้างดังย่านฝั่งธน ทราบต่อมาว่าฝ่ายหญิงคือมิเรียน อักเซลการ์ด สาวลูกครึ่งไทย เดนมาร์ก เจ้าของธุรกิจโรงงานน้ำมันมะพร้าว เคยแต่งงานและมีลูกแล้วหนึ่งคน ตอนนี้โสด เพราะสามีเสียชีวิตแล้ว ก่อนที่มิเรียนจะเปิดใจกับสื่อว่าตนเองคือคนสาวในข่าวที่พีเคไปทานข้าวด้วยที่พัทยา และเป็นคนเดียวกับที่ไปเดินห้างย่านฝั่งธนด้วยกัน รวมถึงเป็นคนเดียวกับที่ใส่เสื้อนอโจลีทั้งคู่รักจากกันมา 7-8 ปีแล้ว ก่อนเป็นข่าวทราบเรื่องของพีเคแล้วรู้สึกเป็นห่วง เพราะพีเคกำลังมีปัญหา เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกสาวว่าถ้ามีความสัมพันธ์ ความรักที่ดีกับคนหนึ่ง อยากมีตรงนั้นให้ลูกเห็น ตอนนี้เป็นห่วงสภาพจิตใจพีเค ขอเป็นพยาบาลส่วนตัว เป็นผู้นำสติ มีความสุขที่ได้อยู่เคียงข้างพีเค หากในอนาคตจะสร้างครอบครัวด้วยกันก็ไม่ปิดกั้น ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันนี้ 18 พฤษภาคม 67 โยเกิร์ต แต่งตัวสวยแซ่บเดินทางมาร่วมงานเปิดค่ายเพลง BEC MUSIC ที่ห้าง M Sphere หลังถ่ายรูปตรง backdrop เสร็จ เจ้าตัวเดินเข้ามาไหว้ทักทายสื่อมวลชนที่เดินทางมาทำข่าวภายในงานด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส โดยโยเกิร์ตได้เดินหมุนตัวแบบสวยสับสไตล์นางแบบมืออาชีพ พร้อมกับส่งรอยยิ้มที่จริงใจให้ทัพนักข่าว ก่อนที่นักข่าวจะทักทายและถามไถ่โยเกิร์ตด้วยความห่วงใยคุ้นเคยและเป็นกันเอง หลังจากที่ทุกคนเห็นข่าวพีเคกับมิเรียนว่า ถามคำเดียวเราโอเคไหม เราโอเคไหมโยเกิร์ตฟังแล้วก็ขำลั่นก่อนจะตอบกลับมาว่าพี่โอเคไหม ถ้าพี่โอเค หนูก็โอเค ขอบคุณค่ะ จากนั้นนักข่าวได้พูดให้กำลังใจ พร้อมกับขอให้โยเกิร์ตยิ้มให้ดูว่าวันนี้ยิ้มได้เต็มที่แค่ไหน โยเกิร์ตหันมายิ้ม พร้อมกับทำมือท่า mini heart ให้ทุกคน ก่อนจะเดินเข้างานไปแบบสวยๆ และ strong สุดๆ